อีเวนต์มา
ค่ะ
เดี๋ยวพอจิ้นมากๆละครมา
ใช่
แล้วเราหรอว่ายังไง
นะคะ ตั้งใจจะไปแบบว่านะคะท้าลงท้าแข่งอะไรกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แต่พี่ว่ามันแล้วแต่ช่องแล้วแต่คนที่จ้างแหละนะคะแต่เหมือนที่พี่พูดไปตั้งแต่ต้นรายการบอกว่า
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเจ้าของโฆษณาเจ้าของสินค้าเขาจะดูเองว่าดาราหรือว่าคนไหนเนี่ยเหมาะกับสินค้าของเขาบาง่
ใช
ต่อให้นำเสนอของตัวเองไปแทบเป็นแทบตายขายของไปดีแทบเป็นแทบตายถ้าเกิดเขาไม่ say yes มันก็ไม่ใช่
ใช่
อ่ะไปดูดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สบายสบาย
อ่ะพอสคะล่าสุดมันเหมือนแบบมีหนังสือพิมพ์ลงเขียนแซวเราว่าเหมือนกับผู้จัดการของเราเนี่ย จะดันเรากับมินให้เทียบเท่ากับณเดชน์ญาญ่า
อ๋อจริงๆแล้วผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องพวกนี้ฮะเพราะจริงๆแล้วดันเรื่องดงเรื่องดันอะไรผมว่าผมทำงานของผมดีกว่าเฉยๆนะไม่ต้องแข่งกับใครฮะ
อืม อือหือ อืม
สบายๆอะไรฮะ
เห็นข่าว
ไม่เห็น
ทราบค่ะ
<laughs> เพิ่งเห็นเมื่อกี้อะที่เขาบอกเมื่อกี้ฮะใช่
อืมซีเรียสไหมคะที่เขาเอาเรากับมินไปเหมือนแบบเป็นคู่จิ้น
อ๋อไม่ซีเรียสเลยฮะผมไม่แข่งกับใครดีกว่าเราทำงานก็รู้จักกันวงการเดียวกันครับ
แข่งกับณเดชน์ญาญ่า อืม อืมมันลามไปถึงผู้จัดการส่วนตัวของเราด้วยว่าแบบว่าพยายามที่จะแบบ
เหรอ
อืม
อ๋อไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะใช่ผมก็ทำงานของผมชิวๆ ช่วงนี้เหรอฮะก็มีบ้างนะฮะตอนนี้ถ่ายไปแล้ว2-3 อัน
อ่า ตอนนี้มีประมาณกี่ตัวได้คะพอส
ประมาณก็ไม่เยอะหรอกฮะ5-6 อันไม่เยอะ
โอ้โหเยอะนะ
<laughs> มีอัน
การทำงานแนวทางการทำงานอะไรอย่างเงี้ยว่าปีนี้จะรับเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยคุณคุยกับพี่เบิ้ม
คุยกับพี่เพิ่มไหมไม่ก็จริงๆแล้วมีงานเราก็รับหมดอยู่แล้วฮะใช่ฮะใช่ไม่ได้คุยว่าต้องรับเท่าไหร่แล้วก็
อืม
เราไม่อยากว่างอ่ะบางทีเราว่างเราก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหมฮะ
อย่างเวลาบางครั้งมีข่าวมากๆปรึกษากันยังไงบ้าง
เวลามีข่าวมากๆแหละฮะ
อาจจะข่าวเรื่องผู้หญิง
ผมไม่ค่อยปรึกษาพี่เบิ้มมาใช่ส่วน ไม่ค่อยมีแต่มาบอกมากกว่าว่าเฮ้ยพอส
พี่เบิ้มได้บอกข่าวนี้มั้งไหมคะว่าแบบ
ไม่เคยฮะไม่เคยส่วนใหญ่ผมเห็นก่อนพี่เบิ้มอีกฮะ
มันลงแบบนี้ อืม
ใช่
แต่ปกติเราจะไม่ค่อยเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครใช่ไหมคะ
ฮะไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องข่าวเลยครับมาถามมาก็ตอบให้สบายๆฮะ
อืม อืมอืม
ถ้ามีคนเปรียบเทียบก็ไม่คิดมาก
ไม่คิดมากฮะก็บอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่แข่งกับใครดีกว่าเราสบายๆฮะทำงานตัวเราให้มันดีดีกว่าค่อยไปดูคนอื่นครับ
จากเรื่องงานแล้วมาถึงเรื่องหัวใจเราบ้างพอหนุ่ม
อืม
ฮะ
ชินเขาออกมาประกาศว่าเขายอมถอยให้เราแล้ว เรา
เหรอ
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็ไม่ฮะก็ชิวๆสบายๆเหมือนเดิมฮะไม่มีอะไร
อืมสนิทกันมากขึ้นไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมฮะแต่ช่วงนี้ละครจบก็เจอบ้างไม่เจอบ้าง
วันเกิดมินที่ผ่านมาให้อะไร
วันเกิดเหรอฮะวันเกิดมายังไม่ได้เจอเลยฮะวันเกิดอ่ะ
ให้เค้กกันต้องแบบหลายปอนด์มาก
อันนี้เขาไปทำงานวันเกิดนะฮะใช่ใช่ไม่ได้เจอ
เขาบอกว่าปี
มีส่งไลน์อะไร Happy Birthday อะไรเรียบร้อยหรือยังคะ
ก็ happy birthday ปกติครับ
ดอกไม้
ผมดอกไม้ไม่มีฮะส่งไลน์ happy birthday อย่างเดียวฮะ
อืมอวยพรอะไรเขาบ้างเอ่ย
มีความสุขมากๆรวยๆแค่นั้นแหละ
เอ
<laughs> ครับ
ขอถามอยากถามความสัมพันธ์กับเราของเรากับมินหน่อยคืบหน้าไปถึงไหนแล้วตอน
ไม่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะทำงานเยอะด้วยฮะแล้วก็ละครจบก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ก็เจอบ้างนิดหน่อย
ตอนนี้มัน
อืม
จะกลับพัฒนาไหมโอ้โหอันนี้ไม่ทราบเลยฮะเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เจอด้วย
ตอนนี้มันเหมือนทางสะดวกแล้วเรายังรออะไรอยู่
อืมอืม
ผมทางสะดวกตลอดแล้วฮะมันอยู่ที่ตัวผมผมไม่ดูคนอื่น
เออเออหรือว่า อืม
ฮะ ไม่จริงๆแล้วเป็นเพื่อนๆกันหมดนะฮะจริงๆแล้วเรายังไม่ค่อยซีเรียส ก็เป็นเพื่อนกันก่อน
อืม
คุยบ้างนะก็ปกติฮะก็เพื่อนเยอะผมเพื่อนเยอะ
อ่าช่วงนี้งานเยอะจนถึงแบบปลายปีเลยไหมคะพอ
ก็มีบ้างฮะช่วงนี้ก็เยอะ
แสดงว่าคิวยาวถึงปลายปีแล้ว
ก็มีส่วนใหญ่เป็นละครครับเพราะตอนนี้ก็เร่งถ่ายละครอยู่ก็มัน
อือหือ อืม
น่าจะเดือน 7เดือน8
งาน งานที่รับคู่กับมินนี่มีเยอะแค่ไหนเอ่ยหลังจากนี้
โหอันนี้ไม่ทราบเลยฮะไม่ทราบเลยมีเนี่ยเดี๋ยวมีวันอาทิตย์เนี้ยมีวันไหนไม่รู้ไป
อือหือ
ด้วยกันนะ
อืม
ใช่
เอาวกเรื่องหัวใจอีกนิดนึงบอกคุยกับมินในสถานะไหนนะพอส
อะไรนะ
คุยกับมินเนี่ยคุยสถานะไหน
อ๋อก็เป็นเพื่อนกันฮะเราไม่มีแบบคิดถึงนะที่รักอะไรไม่มี
เออ
ไม่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
โอเค
ใจแข็งมากกว่าฮะ
อะไร
ไม่มีอะไร
พอส
ได้เราทำงานด้วยบางทีเราทำงานเยอะยังดูแลตัวเองไม่ค่อยได้เลยดูแลคนอื่นได้ยังไงใช่ไหม
อือหือ
เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
โอเค โอเคไป
นะคะ สัมภาษณ์ไปคงจะร้อนฟงร้อนไฟด้วยนะใช่
เหงื่อเยอะมากเลยวันนี้เหงื่อแตกซิ่งมากเลยแต่คือต้องซับตลอดคือเหงื่อแบบหยดแบบหยดอะเยอะมาก
เออ